สี่สิบเอ็ด ปีของการต่อสู้ หมอลำเพลินคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อสงกรานต์ แม่สุภาพ ครอบครัวของผมได้สร้างไว้
คุณพ่อสงกรานต์ดีใจวะครับ
ใจแห้งเสีย
สาวน้อยเพชรมาถึงจุดนี้ครับ
โอ้ยคิดว่าสิบ่มีจังซี่อีกดอกครับ ตั้งแต่สมัยผม
เออ
คิดว่าสิบ่มีนี่หนุ่มโจเฮ็ดคักอยู่เออพ่อหนุ่มโจมาบริหารแทน
เนี่ยย่าย่องสั้นย่องลูกไส้เจ้าของไหมล่ะค่อยๆบอกเขาเจ้าสัวย่องลูกไส้เจ้าของ
เออ บ่ได้บ่ได้ย่องบ่ได้ย่องเพราะว่าเฮาค่ากำปั้นไหม
กระแสวง กำลังไปในทิศทางที่ดี บ่คิดว่า ความสุข สิอยู่นำเฮาได้บ่โดน
มันเป็นยังไงเนี่ยอาจารย์
นี่ มือปวดลงมานี่ คือว่าสิย่างได้อยู่ได้บ่นี่ไหมจังได๋มาเย็ดเย็ดเย็ดปวดขึ้นไหม
หรือผู้ใดหูจักคลินิกดีนะฮะหรือโรงพยาบาลดีนะครับ แนะนำเลยนะครับเด้อ
ที่สุด มีพบ มีจาก คือเหตุบาปผมแท้ พ่อครับ พ่ออยู่เทิงฟ้า สำบายดีบ่น้อ เจ้าสิฮู้บ่ ว่าลูกคนนี้ คิดฮอดพ่อแฮงแฮง ผมมาฮอดเส้นชัยแล้วครับ พ่อฮู้บ่ว่า พ่อคือฮีโร่ของผม หวังว่า พ่อคงเห็นความสำเร็จของเลือดนักสู้ ลูกชายคนนี้ คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อ พ่อครับ ผมคิดฮอดพ่อครับ ผลงานเพลงนี้ครับ พิเศษสุดสำหรับคนที่บ่มีพ่อก็แล้วกัน ส่งไปถึงลูกผู้ชายที่แลนตามฝันในวันที่บ่มีพ่อครับ สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้แม้ต้นทุนต่ำแต่เศร้าหอดคำทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู้แดดสู้ฝนเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่เฮา ลูกอยู่ดีกินดี ในทุกก้าวย่าง พอขีดเส้นทางให้โลก บ่มีคำว่าฟลุก ลมลุก คุกคานนานปี จนฮอดฟังฝันหลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มีพ่อร่วมดีใจ เป็นจังใด ลูกสายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบ่อยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือนี้สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อจงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ พิเศษสุดสำหรับคนที่บ่มีพอกันแล้วกันครับ ในมือที่มาหอดเส้นชัยครับ คิดหอดพอผู้ยุทธทั้งฟ้า เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบ่อยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแต่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อจงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ หวังว่าพ่อคงเห็นความสำเร็จ หวังว่าคงบนฟ้า คงสิยิ้มเปื่อยๆอยู่เนาะ พิเศษสุดสำหรับคน ที่ตามหาฝันในวันบ่มีพอกันแล้วกันครับ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบ่อยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับขอบคุณพี่น้องอุดรธานีกันแล้วกันครับ พ้อกันครับ งานแรกแหกบานครับขอเสียงอุดรคนด้วยเบนานะครับ สำบายดีทุกคนครับพี่น้องอุดรครับ สุดยอดครับดีใจครับหลายคนติดตามทางโซเชียลเนาะครับดีใจหลายๆครับปีนี้ปรับปรุงไหมครับอาจจะมีขอ บกพร่องนะครับอาจจะมีขอผิดพลาดก็ขอแก้ไขกันแล้วกันนะครับตีชมได้เลยนะครับกับงานแรกนะครับในฤดูกาลนี้ครับขอบคุณเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานกันแล้วกันครับมื้อนี้อยู่ฮอดตี มื้อนี้อยู่ฮอดตีห้าได้อพี่น้องนะ นะครับขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับขอบคุณมาเดียวอีเวนต์กรุ๊ปด้วยขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจครับโบยังหลายครับส่งต่อให้พระเอกน้อยไหมกันแล้วกันครับน้อง